คุณศศิธรนะคะ ถามว่าเคยทำผิดศีลมาหลายอย่าง พอมีโอกาสได้กลับมาศึกษาธรรมะอีกครั้ง ทำให้รู้สึกผิดกับในเรื่องเก่าๆที่เคยทำไป วนคิดอยู่กับความรู้สึกผิดแบบนั้น ควรทำอย่างไรกับความรู้สึกแบบนี้ดีคะ
ต้องตกลงกับตัวเองให้ถูกเลยนะ ตกลงกับตัวเองด้วยความมั่นคงนะว่าเฮ้ยไอ้ที่ผิดไปแล้วเนี่ยมันแก้ไขอะไรไม่ได้ แต่ที่ยังไม่ผิดเนี่ยต่างหากนะที่เราสามารถปรับปรุงแล้วก็เตรียมใจไว้รับนะครับ ว่าถ้ามีสิ่งยั่วยุกลับมาอีกเนี่ยเราจะไม่ทำอีก เพียงเท่านั้นเนี่ยมันก็จะพ้นออกมาจากวงจรของบาปที่จะต้องไปได้รับผลเต็มๆนะเราจะรู้สึกผิดน้อยลงเรื่อยๆนะรู้สึกผิดย้อนหลังน้อยลงเรื่อยๆถ้าหากว่ามีเรื่องยั่วยุกลับมา กระตุ้นนะแล้วเราไม่ทำผิดอีกเรามีความมั่นคงเรามีความแข็งแรงเรามี ปณิธานที่แน่วแน่นะที่จะรักษาศีลนะยิ่งวันผ่านไปเนี่ยไอ้ความมั่นคงของศีลที่มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะรักษามันจะเยียวยาความรู้สึกผิดนั้นได้เองมนุษย์เราทุกวันเนี่ยนะใช้ชีวิตไปผ่านไปเรื่อยๆมันจะต้องมีเรื่องยั่วยุให้เกิดการผิดโน่นผิดนี่เสมอถ้าหากว่าเราใช้ชีวิตที่เหลือเนี่ยที่มันจะกำลังมันจะต้องผ่านไปเนี่ยในการพยุงในการพยายามประคองในการพยายามรักษาให้ศีลของเราสะอาดไว้ได้เนี่ยในที่สุดเราจะลืมเรื่องเก่าๆนะครับแล้วก็จะมาอยู่กับตัวตนใหม่ที่มันไม่ผิดมันไม่บาปมันไม่ยินดีในอกุศลธรรมอีกต่อไป